อยากได้อะไรต่อโบ๊ะอุ้ยสองพันสี่อีจีนจัดไปขอบคุณมาก <laughs> เออมาอีกพันหกห้าพันเจ็ดแล้วเพื่อน เอ้ยเฮียพอ โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ PNR สองเจ็ด นะทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะพามาเล่นเกมของค่าย PG เหมือนเดิมนะเพื่อนนะมาด้วยทุนน้อยๆเหมือนเดิมนะ ทุน สามร้อย บาทเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ของผมก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้มีลิงก์เดียวเท่านั้นนะลิงก์ที่ปักหมุดลิงก์เดียวลิงก์อื่นที่เขามาแปะไว้ไม่เกี่ยวนั้นเพื่อนนะ โอเคนั่นเพื่อนนะวันนี้ผมมาจัดมาจองหนึ่งให้ดูนะเพื่อนนะเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจองหนึ่งจะแจกเราเท่าไหร่นะวันนี้นะแต่แจกเรื่องแจกแจกแน่นอนนั่นเพื่อน <laughs> มามาเริ่มที่ bet สิบนะ auto สามสิบลุย จัดไปเพื่อนอย่าไปรอ โอเค อีแดงมาสองกลม โอเค เหลืองเบะ อืม อืม มาวายช่องสองยังไง โบ๊ะโอ้โห อีเหลี่ยมกับห้ากลมยังไงต่อ โอ้สวยจัดเลยหน้าเนี้ยไม่ออกเหรอ โอเคสองขีดมายังไงต่อเฮ้ย อู้ห้ากลมช่องสองไม่มานะเฮ้ย เออดูดูไปเถอะดูดูไปไม่ต้องแตกกันหรอก ขนาดเบ็ดสิบน่ายังเกลือเอออีแดงมาสองขีดยังไงต่อโบ๊ะ เอ้ยโหยเขียวอยากได้ว่ะ โบ๊ะสองกลมมีแดงมาอีเขียวลงมาได้ไหมโอ้โหเขียวไม่มาเสียดายจัดเลย ยังไงต่อเพื่อน เออ โอ้โหได้เขียวนะ โบ๊ะ จะไปร้อยยี่ ยังไงต่อ เอออย่างนี้ดิ มาอีกจีนช่องแรกมาโอ้โหจีนช่องแรกไม่เข้าอ่ะถ้าเข้าเต็มจอได้เพื่อนนะ เหมือนเดิมนะเพื่อนนะผมมาในช่วงเวลาโบนัสไทม์ในช่วงเวลาเช้านะวันนี้นะวันนี้ช่วงเช้านั้นเพื่อนก็โบบะโบบะเหมือนกันนั้นเพื่อนนะ <laughs> โอเคมาเราไปต่อ bet ยี่กัน auto สามสิบลุย แล้วก็เอ่อเดี๋ยวเราก็จะไปเพิ่ม bet เรื่อยๆเป็น bet สี่แล้วกันอุ้ยจีนแปดสิบบาทยังไงต่อโอ้โหโอเคสองขีดมาอุ้ยเหลี่ยมโบอีเหลี่ยมโหสองสี่ศูนย์สวยจัดนะเพื่อนมีอยู่ต่อเปล่าเออห้ากลมมาร้อยยี่ต่อมายังไงต่อมาอุ้ยอะไรวะได้อยู่ bet ยี่เฮ้ย bet ยี่เอาเรื่องนะอืมมาแล้วก็ถ้าเอ่อโอ้นิ่งเลยวันเพื่อนนิ่งเลยเออสวยสองขีดแล้วยังไงต่อโอ้โหมีต้องขออภัยเสียงรบกวนนะเพื่อน <laughs> เออพอดีทีมงานแม่งอารมณ์ดีจัดนะอืมโอ้ยเข้าให้ทีเหอะเบ็ดยี่นั่นเพื่อนนะมาเออยังไงต่อโอ้โหแดงช่องสองไม่เข้าถ้าเข้านะเพื่อนโอ้โหเสียดายจัดเลยยังไงต่อโบ๊ะสวยมาสองขีดยังไงต่อมาเร็วโอ้โหถ้ามันเกลืออะไรอย่างงี้ในเบ็ดยี่เนี่ยเพื่อนวันนี้ไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยนะอืมเออมาตัวเดียวเอออืมไม่ลงเลยวันเพื่อนเลยยังไงดีวะเนี่ย bet โอ้โห bet สิบก็เกลือนั่นเพื่อนนะ bet สิบก็เกลือ bet ยี่ก็เกลือถ้างั้นเราเราเราก็ต้องเพิ่มไปน่าจะต้องไปเล่นเป็น bet สี่สิบนั่นเพื่อนนะเพราะว่าโอ้โหเกลือจัด bet สิบ bet ยี่เกลือจัดจัดเลยมา bet สี่สิบ auto สามสิบอย่าไปล้อเพื่อนแม่งมาขอเข้าฟรี bet สี่สิบมาถ้างั้นเออมาไว้สองตัวไงต่อ โอเคห้ากลม เออ โอ้ยไม่สบายนั้นเพื่อนนะหวัดกินนะ โบ๊ะโอ้ยกินหกร้อยสวยจัด เออพอได้นั่นเพื่อน ในไม่ได้ขอนอกก็ได้วะ มา ยังไงต่อ ห้าเอ้ยแปดห้าแปด โอเค วายช่องสองด้วยมา โบ๊ะ โอ้โหเพื่อนไม่ค่อยสบายเลย เมื่อวานฝนตกกันนั้นเพื่อนโอ้โห ตากฝนเลยขับรถตากฝน เรียบร้อย ยังไงต่อโบ๊ะโอ้ยจีนสามสองศูนย์เอาเรื่องนั้นเพื่อนนะ มา โอ้ต้องขึ้น bet สูงแล้วนะเพื่อนนะขอขึ้นไปหกสิบเลยแล้วกันนะผมว่านะมันไม่ work ละ เอา bet สูงมันรู้แล้วแล้วไปเลย ให้มันแตก นอกไปเลยป่ะโอเคลุย เป็นหกสิบน่าจะช่วยได้นะน่าจะฟื้นอยู่ อ้าวนั่นไงมาเลยเพื่อน <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำจัดไป มาเข้าฟรีที่เป็นหกสิบสิบสองหมุนเพื่อนมาดูว่าเป็นยังไงนะวันนี้นะ มาลุ้นพร้อมกันจะแจกหรือเปล่า โบะอีแดงมายังไงต่อ อืม โอเคจีนวายช่องสองไงต่อ โบะจัดไปโอ้โหให้สองตัว อืม โอเคอีเหลี่ยมมาวายช่องสามยังไงต่อ โอ้โห โอเคอีแดงต่อยังไงต่อเฮ้ยเขียวมาไหมอู้เขียวไม่มา โอ้ย เออมา โหเกลือว่ะ ไอ้เหี้ยเป็นหกสิบได้พันเดียวอ่ะ โอ้พันเดียวเหี้ยเป็นหกสิบไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยเพื่อน สองพันกว่าบาทโอ้โหตาย เกลือจัดเลยเป็นหกสิบไอ้สัตว์ <laughs> ขอหยาบคายหน่อยเถอะ มาเบ็ดแปดสิบไปเลยอย่าไปรอ เด็กที่ต่ำกว่ายี่สิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ก่อนที่จะรับชมนะเพื่อนนะ คำพูดคำจาผมอาจจะไม่สุภาพเท่าไหร่นะ <laughs> ก็ต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วยโอ้โหแม่ง มาขอเป็นแปดสิบ มาแตกนอกมา ความหวังของหมู่บ้าน มาเบ็ดแปดสิบมา เฮ้ย มาต้องมาหน่อยแล้วแหละแตกนอกหน่อยเออโอ้โหเข้าฟรีก็ได้ เอออย่างนี้ดิมาวายช่องสองยังไงต่อ โบ๊ะร้อยหกสิบโอ้ยสวยว่ะ เออยังไหลต่อได้ ยังได้อะไรต่อโบ๊ะอุ้ยสองพันสี่อีจีนจัดไปขอบคุณมาก <laughs> เออมาอีกพันหกห้าพันเจ็ดแล้วเพื่อน เอ้ยเหี้ยพอ <laughs> โอ้ย มาโดนที่เบ็ดแปดสิบโอ้โห โอเคนั่นเพื่อนนะ โอ้ย วัดก็กิน สี่พันสามแปดสิบพอ พอเลยเอาแค่นี้ ไม่ปัดเศษไปอะไรทั้งสิ้นขอแค่นี้เลย โอเคเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อนนะ แล้วก็อย่าลืมนั่นเพื่อนนะกลุ่มรัฐธรรมของเรานะกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะเพื่อนนะถ้าอยากเข้าร่วมกลุ่มของเรานะเพื่อนนะกลุ่มของเราก็มีทุกช่วงเวลานะเช้าบ่ายค่ำดึกนะก็ กดเข้ามาพูดมาคุยในกลุ่มได้มาแชร์ประสบการณ์ในการเล่นเกมได้เลยนะเพื่อนนะโอเค วันนี้ทุนสามร้อยได้มา ห้าพันหกร้อย ก็ถือว่าไม่เลวนะเพื่อนนะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดมาจองสองให้ดูอีกแล้วกันวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วเอาขอไปกินยานอนก่อนไม่ไหว <laughs> บ๊ายบายครับทุกคน